สอนพี่เหน่งนะครับ แกปีนขึ้นไปเช็คตาดอกด้านบนนะครับ ขึ้นไปปีนดูข้างบนพี่ ดูได้ว่ามีใต้ท้องกิ่งเริ่มมีเป็นไข่ปลายิบๆมาบ้างหรือเปล่าครับ ต้นนี้เป็นกระดุมนะครับ เป็นพันกระดุมนะครับ ใบก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ใบป้อมๆนะครับ กลมๆป้อมๆลักษณะนี้นะครับ ใบเข้มๆเป็นรอนน้อยๆนะครับ แต่ไม่ร่อนเยอะเหมือนพันนกหยิบ นะครับ โอเค
มันมีแต่กิ่งเล็ก
มีกิ่งเล็กๆ
ๆกิ่งใหญ่ยังไม่มีเลย
กิ่งใหญ่ไม่มีปลายกิ่งเริ่มมีใช่ไหมมันจะเริ่มจากปลายมาก่อนพี่ เวลามันจะออกดอกมันจะเริ่มจากปลาย
มันมีแต่ปลายกิ่ง
มันจะเริ่มจากปลายกิ่งแล้วมันจะเริ่มไล่มา ถ้ามันเริ่มมีมานะ เป็นขาวๆบ้าง กระจุกห่างๆบ้างครับ แล้วเรามาประกอบกับด้านล่าง ด้านล่างเริ่มเห็นชัดแล้วลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะเนี้ยเราสามารถ ตีวงน้ำกระจายกว้างได้เลยนะครับ เพื่อพัฒนา ชุดดอกแบบเนี้ยให้ออกมากระจุกใหญ่มากขึ้นนะครับ คืออันนี้เป็นเทคนิคในการกระแทกน้ำนะครับ เพื่อกระตุ้นดอกให้มันออกมาประกอบกับพ่นปุ๋ยนะครับ ส่งเสริมการออกดอกนะครับผม พี่ตีว่าไอ้ต้นเนี้ยออกดอกสักกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นแล้ว
น่าจะประมาณเกินแล้วเกิน
เกิน 50 เกินแล้วเนาะ
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยลักษณะดอกที่ออกมาเกิน 50% ของต้นลักษณะเนี้ย เราสามารถตีน้ำวงกว้างได้เลย เพราะถ้าเกิดบีบน้ำต่อไปเนี่ย แล้วสภาพอากาศ มันเย็นดอกมันเดินดี แต่พอมันร้อนเสร็จปุ๊บ มันจะไม่ค่อยพัฒนานะครับ การที่ให้น้ำเพิ่มเขาเนี่ย เพิ่มการให้น้ำเขาอ่ะมันจะทำให้ชุดดอกพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับ ดอกมันจะไม่ขาดน้ำนะครับ เพราะว่ามันจะมีไนโตรเจนเป็นตัวส่งพัฒนาช่อดอกไปด้วยนะครับผม ประมาณนี้ครับ